อู้นี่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  อุ้ย ทุกคน อุ้ยนู่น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  อุ้ย ติดกันเป็นราวเลยนี่ อุ้ยอุ้ยไปไหนแล้วอุ้ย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  สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆนะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะ เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวเนี่ย เราก็ยังมาเกี่ยวเบ็ดมาหาปลากันที่อ่างเก็บน้ำเหมือนเดิมนะครับทุกคน ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูหนาวเดี๋ยวก็จะเข้าแล้งแล้วครับ เหยื่อก็หายากช่วงนี้ แม่ เมื่อวานเนี่ยช่างณเดชน์มา เกี่ยว เบ็ดลาวไว้สองตับครับเหยื่อปลากระดีหาได้ประมาณสัก น่าจะสิบกว่าตัวก็ ช่วงนี้หาเหยื่อได้เท่าไหร่ก็เที่ยวมาเกี่ยวหน่อยไม่ได้ว่า ต้องเกี่ยวเยอะแล้วครับเพราะว่า เกี่ยวตามเหยื่อเหยื่อน้อยก็เกี่ยวน้อยเหยื่อมากหน่อยก็เกี่ยวมากหน่อยเดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกัน ตอนนี้ช่างเดชอยู่ที่อ่างแล้วนะครับอยู่ที่ดงไม้ตายนี่ เรามาถึงตับแรกกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มดูกันว่า คลิปนี้เนี่ยเราจะได้ปลาอะไรบ้างครับผม ไม่ได้ขึ้นมาสลายวันนะหาเหยื่อไม่ได้เลยครับ จังหวะได้เหยื่อมาหน่อยก็ ลองมาดูกัน ตับแรกเนี่ยผูกไว้หกตานะครับ อุ้ยโดนแล้วลุงนะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อุ้ยอุ้ยตรงก็โดนนู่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 น อุ้ย ตับนี้น่าจะโดนสองตัวนะครับที่เห็นเห็นน่ะ ดูนะครับ เนี่ย ห้อยตองแต่งเลยเห็นไหม แหมปรากฏนะ อุ้ยอุ้ยตรงนู้นอุ้ยนี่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  อุ้ย ทุกคนอุ้ยนู่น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 อุ้ย ติดกันเป็นราวเลยนี่ อุ้ยอุ้ย นู่น อุ้ยตรงนู้นอีกสองสามตัวนี่ตัว อุ้ยตับนี้เบ็ดหกตานะครับเนี่ย เอาเดี๋ยวมันเริ่มปลดกันทุกคน ตัวแรกเอาซะก่อนเลย ปึ๊บเขาให้ นี่ นับหนึ่งนับหนึ่ง ปลดไปหนึ่งแล้วครับเหลืออีกสามตัวนี่อุ้ยอุ้ยตัวนี้ใหญ่มากนี่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยนานแล้วครับไม่ได้ใหญ่ๆอย่างนี้นี่ เว้ย ไม่ได้ขึ้นมาสลายวันมาเจอของดีนี่ โอ้ยอุ้ยไปไหนแล้วอุ้ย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 เกือบอุ้ย อุ้ย อุ้ยเกือบหลุดดิ โอ้โห กดเหลืองใหญ่กดเหลืองไซโลทุกคน อุ้ยนี่ โอ้โหใหญ่จริงใหญ่จริง เต็มมืออะ เนี่ยเดี๋ยวเข้าเรือก่อนครับ โอ้ย ไซส์อย่างนี้ไม่ได้โดนกันนานมากแล้วครับผม ดูลอยๆสักหน่อยนี่มา เอาพอก่อนเดี๋ยวก็โดดหาย <laughs> เดี๋ยวดิ้นจับไม่อยู่จะตกเรือฮะ เสียวหลุดครับผม โอ้ตัวที่สองใหญ่มาก อืม มา อุ้ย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 ติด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  นี่ ตัวที่สองไซโลครับ โอ้ย ไปกันไวๆเลยเดี๋ยวจะหลุด นี่ ตัวนี้ตัวที่สาม สาม สามแล้วก็สี่ครับ ว้า โอ้โห สี่ตัวสวยๆครับแล้วก็มีตัวหนึ่งใหญ่ไซโลอ่ะ ตับเดียวเบ็ดหกตาโดนกันสี่ตัวครับผม เดี๋ยวไปดูอีกตับหนึ่ง ยังเหลืออีกตับหนึ่งครับ ตับที่สองเนี่ย มีเบ็ดทั้งหมดแปดตานะครับตับแรกหกตับที่สองแปดก็ ทั้งหมดสิบสี่ตาครับ เบ็ดสิบสี่ตาเราโดนกันมาแล้วสี่ตัวที่สวย นี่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  หัวตับก็โดนเลยทุกคนเอาได้อีกครับนี่ ไม่เดี๋ยวยกดู โอ้ <laughs> ได้เหมือนจะได้ตัวเดียวนะแต่ตรงหัวตับนนยังยกไม่พ้นครับเดี๋ยวไปดูหน่อย แหม ตับนี้แปดตาโดนมาตัวเดียวทุกคน ปลาบปลาบปลาบ นี่ นับห้าครับห้าตัวแล้ว บางสายเหยื่อก็ยังอยู่นะครับเนี่ยเป็นๆเลยเราก็ทิ้งไว้อีก เอ้าเหยื่อยังเป็นๆเลยนี่ นี่ ไปอีก ตาสุดท้ายก็ยังเป็นครับนะ คืนเดียวเนี่ยถ้าเหยื่อไม่ถูกกัดปลากระดีก็ไม่ตายนะทุกคน มาสรุปผลงาน วันนี้กันนะครับเบ็ดสองตับนะสิบเท่าไหร่สิบสี่ตา โดนกันแบบ เรียงติดเรียงเป็นแถวเลยทุกคน ตับแรกนี่โดนสี่ตัวซ้อนเลยนะอื้อหือ ไม่ หลังจากไม่ได้ขึ้นกันมาหลายวันนะครับ คลิปนี้จัดนี่ของดีให้ชมครับ กดใหญ่ไซส์น่าจะโลกว่านะตัวนี้เนี่ย นี่ กดเหลืองอ่างเก็บน้ำนะทุกคน ไม่ถ้าเกิดเขาใกล้ตายเนี่ยเขาถึงจะออกเหลืองๆอย่างนี้นะครับเนี่ย อ่ะ ห้าตัวสีสวยครับ คลิปนี้